ลูกมันคนจน
สวัสดีครับ วันนี้จะ มารีวิวนะครับตัว ปรีไมค์นะครับใน 5 band นะครับ ก็คือ รุ่นนี้นะครับก็ดีมากนะครับ ผมได้ลอง test แล้ว ก็ มาจากแบรนด์ของ CCE นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีทีเด็ดนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมอธิบายสเปคคร่าวๆนะครับ เป็นงาน 5 band body เหล็กนะครับ ก็ ปรับทั้ง mono ทั้งสเตอร์ได้นะครับก็มีช่องปรับให้นะครับ มี AUX ปกติ อันนี้พวกนี้ก็ปกติ pre ทั่วไป มี mix pre ไมค์2ช่อง ปรับ Echo นะครับ แล้วก็ปรับ volume ใหม่ปกติ ก็จะมี volume นะครับ พวกนี้ปกติเป็นงาน 5 band นะครับ ปรับ sub นะครับ ส่วนที่เด็ดก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ มีบลูทูธในตัวแล้วนะครับ ก็คือ ลูกค้าไม่ต้องไปหา ที่เชื่อมบลูทูธแล้วนะครับ หรือไม่ต้องเชื่อมจากเครื่องเล่นหนึ่งดินแล้วนะครับ ก็คือ เอาไปถึงนะครับ จัดได้เลยนะครับ ก็คือต่อได้เลย นะครับ มี power ตัวลำโพงนิดๆหน่อยนะครับ ก็คือ ฟังได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปหา ตัว input ต่างๆนะครับ ก็เล่นได้เลยนะครับ ลูกค้าที่จะไปเล่นกลางแจ้งก็เล่นได้เลยนะครับเอาไฟ 12 เข้า ก็เล่นได้เลย มาในรหัส CQ นะครับ ตอง7 Mix นะครับ CCE นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงก็โป๊ะใช้ได้เลยนะครับ
ความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัพพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัพพโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเมสาธุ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  ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล
นะครับสำหรับลูกค้าที่ อยากได้ปรีไมค์นะครับ5 band ตัวนี้นะครับ พร้อมกับระบบบลูทูธนะครับ ก็เชื่อมได้เลยนะครับ อันนี้ผมเชื่อมมาจาก คอมพิวเตอร์นะครับ ลูกค้าที่จะเชื่อมกับโทรศัพท์ เชื่อมกับ ในรถนะครับ ก็เชื่อมได้ทันทีนะครับ ดีมากนะครับ สะดวกนะครับ สะดวกแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรเยอะแยะนะครับ ดีมากแล้วบลูทูธก็เชื่อมง่ายมากนะครับ ต่อติดง่ายนะครับ ครับ สนใจก็สั่งได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ